สวัสดีครับ เราคืออุดรอุปกรณ์ ที่อุดรธานี ท่านผู้ชม อันนี้คือ Submersible Pump เรียกปั๊มแช่หรือปั๊มจุ่มก็ได้เหมือนกัน เพราะปั๊มน้ำรุ่นนี้สามารถอยู่ในน้ำตลอด ผมขอเรียกเป็นปั๊ม Smurf คนส่วนใหญ่จะชอบปั๊ม Smurf เพราะติดตั้งง่าย แค่ต่อท่อ PVC ต่อสายไฟ เสียบสายไฟ และเปิดเบรกเกอร์ การทำงานของปั๊ม Smurf ก็ง่ายด้วย เพราะมีหน้าที่เดียว ดันน้ำออกจากท่อ ปั๊มน้ำทั่วไปมี2หน้าที่ ดูดน้ำเข้าไปที่ปั๊ม และดันน้ำออกจากปั๊ม เพราะฉะนั้นปั๊มทั่วๆไปต้องแบ่งพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวอย่างเช่น ถ้าปั๊มน้ำเราต้องดูดลึก ประมาณน้ำที่ออกมาจากปั๊มน้ำเราจะน้อยลงตาม หากปั๊ม Smurf จะไม่มีข้อเสียนี้ เพราะจะใช้พลังของมอเตอร์ทั้งหมดดันน้ำอย่างเดียว ข้อดีประมาณน้ำอย่างต่ำจะอยู่ที่100 ลิตรต่อนาที เราสามารถติดตั้งปั๊ม Smurf อย่างต่ำ 50 เมตร สามารถต่อปั๊ม Smurf กับถังเก็บน้ำ สามารถใช้กับสปริงเกอร์เพราะประมาณน้ำจะมาก ถ้าเราต่อกับถังแรงดันและ Automatic Switch เราสามารถใช้ปั๊ม Smurf แทนปั๊ม Automatic ที่อุดรอุปกรณ์ เรามีปั๊ม Smurf 2 ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกคือควายเหล็ก เป็นผลิตภัณฑ์ของจีน คุณภาพและราคาอยู่ปานกลาง ผู้ผลิตรับประกันคุณภาพของเครื่อง ยี่ห้อที่ 2 คือ Franklin Submersible Pump เป็นยี่ห้อที่มาจากสหรัฐนะครับ ความจริงปั๊มน้ำ Franklin ส่วนใหญ่จะผลิตที่ประเทศเม็กซิโก เป็นปั๊ม Smurf Grade A มีคุณภาพอย่างสูง สามารถทนความร้อนมากกว่าปั๊มอื่น อันนี้เป็นสเปคที่สำคัญมากสำหรับปั๊ม Smurf ปั๊ม Smurf ต้องอยู่ด้านล่างของบาดาล ต้องยกน้ำมากมายขึ้นบาดาล เพราะฉะนั้นปั๊ม Smurf ต้องทำงานหนักตลอด ตรงข้ามกับปั๊มน้ำทั่วๆไปที่อยู่บนเบาะ จะทำงานหนักแค่ช่วงน้ำในบาดาลลดลง เราต้องระวังไม่ให้ปั๊ม Smurf ทำงานหนัก เพราะแอมป์จะเพิ่มขึ้น สำหรับคนที่ไม่รู้ แอมป์คือประกายไฟ ที่ลอยอยู่ในสายไฟ เมื่อไหร่ปั๊มน้ำทำงานหนัก หรือไฟมาไม่พอ ลวดทองแดงในปั๊มน้ำจะไหม้ทันที ก่อนเราจะตัดสินใจเลือกปั๊มสเมิร์ฟ ผมขอเตือนนะครับว่าปั๊มสเมิร์ฟทุกตัวมีข้อเสียไม่น้อยนะครับ ข้อเสียแรกเกี่ยวกับปั๊มสเมิร์ฟที่ต้องจุ่มในน้ำตลอด มีโอกาสสูงที่ปั๊มสเมิร์ฟจะโดนฟ้าผ่า เพราะฉะนั้นต้องระวังช่วงฤดูฝน ปั๊มสเมิร์ฟมีสายดิน อันนี้จะป้องกันไม่ให้ไฟรั่วเข้ามือเรา หากจะช่วยเรื่องฟ้าผ่าไม่ได้ ปัญหาที่เรามักจะเจอบ่อยที่สุดหลังจะติดตั้งปั๊ม ปั๊มน้ำเราจะทำงานประมาณ 10 นาที และเบรกเกอร์จะตัดไฟ ถ้าปั๊มสเมิร์ฟเราทำงานไม่นานและเบรกเกอร์ตัด เริ่มต้นต้องดูที่หม้อไฟของเรานะครับสำหรับปั๊มสเมิร์ฟ1แรงม้า หม้อไฟเราต้องอยู่ที่ 10 แอมป์อย่างต่ำสำหรับปั๊มสเมิร์ฟ 1.5 แรงถึง 2 แรง หม้อไฟเราต้องอยู่ที่ 15 แอมป์อย่างต่ำ ใช้หม้อไฟที่เหมาะสมนะครับ อันนี้จะป้องกันไฟตก ถ้าปัญหาไม่ได้มาจากหม้อไฟ สังเกตว่ามีดินทรายอยู่ในบ่อเราไหม เพราะดินทรายหนักกว่าน้ำประมาณ 60% ดูที่ความลึกของปั๊มสเมิร์ฟเราด้วยนะครับ ปั๊มสเมิร์ฟ1แรงจะอยู่ลึกไม่เกิน 50 เมตร ปั๊ม2แรงจะอยู่ลึกไม่เกิน 100 เมตร อีกอย่างระยะที่ปั๊มสามารถส่งสูงสุด ไม่ได้เกี่ยวกับระดับผิวน้ำนะครับ เราต้องนับที่ใบพัดปั๊มน้ำเราไปที่ระดับสูงสุดของน้ำ ตามตัวอย่างนี้ระดับสูงสุดคือถังเก็บน้ำ แม้แต่ปั๊มสเมิร์ฟเราสามารถลงมากกว่านั้นได้ เราควรอยู่ในเกณฑ์ ต่อไปเราไปดูที่ขนาดสายไฟนะครับ ปั๊มสเมิร์ฟ1แรงสามารถใช้สายไฟ 1.0 มิลหรือเบอร์ 18 สายไฟทั้งหมดที่มาจากหม้อไฟไปถึงปั๊มน้ำห้ามเกิน 50 เมตร ปั๊มสเมิร์ฟ 1.5 แรงต้องใช้สายไฟ 1.5 มิลหรือเบอร์ 14 สายไฟทั้งหมดต้องยาวไม่เกิน 60 เมตร ปั๊มสเมิร์ฟ 2 แรง สามารถลงได้ 100 เมตร ถ้าใช้สายไฟ 2.5 มิล หรือเบอร์ 10 ถ้าสเปคทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปั๊มน้ำ เราต้องดูที่กล่อง control นะครับ หรือมอเตอร์ไฟฟ้าเรา เราสามารถใช้มัลติมิเตอร์ทดสอบคอนเดนเซอร์และลวดทองแดงของมอเตอร์ของเรา ถ้าไม่มีมัลติมิเตอร์มาที่อุดรอุปกรณ์ได้นะครับ สำหรับปั๊มน้ำใหม่ มีโอกาสน้อยที่ปัญหามาจากมอเตอร์ไฟฟ้าหรือคอนเดนเซอร์ สุดท้ายต้องสังเกตตลอดว่าน้ำออกไหม จะเกิดขึ้นถ้าน้ำลึกกว่าใบพัด อย่าลืมต่อสายดินไปที่สายหลอดฟ้านะครับ ถ้าปั๊มสเมิร์ฟเราเป็นรุ่น 3 เฟส ซื้อกล่องควบคุมใหญ่ที่มี Phase Protection นะครับ ถ้าเรามีความถามเพิ่มเติม โทรมาที่ 042223135 อย่าลืมนะครับ เราคืออุดรอุปกรณ์